รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าเรื่องเมืองใต้ค่ะ ในวันนี้ทีมงานเล่าเรื่องเมืองใต้จะพาคุณผู้ชมไปชมสถานที่ที่เก็บรวบรวมเอาวัสดุเครื่องใช้ต่างๆ ที่มีมาตั้งแต่ในอดีต เพื่อให้ชนรุ่นหลังได้ศึกษาเรียนรู้ อีกทั้งข้าวของเหล่านี้ยังสามารถบอกเล่าเรื่องราววิถีชีวิตคนในอดีตได้เป็นอย่างดีค่ะ และสถานที่นี้ยังตั้งอยู่ที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อีกด้วยล่ะค่ะ สถานที่ว่านี้ก็คือพิพิธภัณฑ์บ้านขุนละหารอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสเชิญชมค่ะ
คุณผู้ชมคะ ในวันนี้ทั้งสองช่วงรายการ ทีมงานเล่าเรื่องเมืองใต้จะพาไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ที่น่าสนใจของทางจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ซึ่งที่นี่ได้มีการรวบรวมของใช้ต่างๆ พร้อมทั้งกิจกรรมมากมายที่มีมาตั้งแต่ในอดีต เพื่อให้ชนรุ่นหลังได้เรียนรู้ที่มาที่ไป และอนุรักษ์สืบต่อกันไป ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ล่ะค่ะ คือพิพิธภัณฑ์ขุนละหาร ที่ตั้งอยู่ที่หมู่ที่เจ็ด ตำบลละหาร อำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาส ที่เราจะพาไปชมกันในวันนี้ ตามมาค่ะ พิพิธภัณฑ์ขุนละหารแห่งนี้ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยผู้ก่อตั้งคือ คุณรัศมินนิติธรรม หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าผู้ใหญ่มินค่ะ โดยผู้ใหญ่มินบอกกับทีมงานเราว่า สาเหตุที่สร้างพิพิธภัณฑ์ขุนละหารขึ้นมา ก็เพราะครั้งหนึ่งเคยได้มีโอกาสไปชมพิพิธภัณฑ์ของประเทศมาเลเซีย และของที่ใช้แสดงในพิพิธภัณฑ์แห่งนั้น เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของที่มาจากประเทศไทยของเราและเกรงว่าหากลูกหลานอยากศึกษาเกี่ยวกับวัตถุโบราณ อาจจะต้องไปดูไกลถึงประเทศมาเลเซีย และด้วยเหตุที่ผู้ใหญ่มินได้เห็นวัตถุโบราณมาตั้งแต่เด็กๆ และบิดาได้สะสมเครื่องใช้ต่างๆไว้มาก จึงคิดสร้างพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ขึ้นมา ตลอดระยะเวลา สี่ ปีที่ผู้ใหญ่มินได้รวบรวมสิ่งของต่างๆ จนกลายมาเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ สามารถใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ของหมู่บ้าน และชาวบ้านที่นี่ก็ร่วมกันอนุรักษ์ และสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นความเป็นดั้งเดิมของชุมชน อีกทั้งยังช่วยสามารถถ่ายทอดความรู้สู่ชุมชนและสังคมอีกด้วยค่ะ
เราก็เติบโตมาจากวัตถุโบราณมาตั้งแต่เด็กๆเพราะว่าพ่อก็จะเป็นคนที่ชอบสะสมกริชสะสมจานตื่นเช้าก็จะเห็นจานเห็นกริชตามแขวนตามบ้านอยู่ตลอดนะครับก็เลยมีความคิดว่าเอออนาคตถ้าลูกหลานเราอยากดู วัตถุเหล่านั้นก็ต้องไปถึงประเทศมาเลเซียนะครับก็เลยคิดที่จะสร้างพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นแห่งแห่งนี้ให้อยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อจะเป็นแหล่งเรียนรู้และก็แหล่ง ศึกษาของ ผู้ที่สนใจในเรื่องนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ครับผม สร้างมาประมาณสี่ปีมาแล้วนะครับ
ขณะนี้เราก็ได้มาอยู่กันที่ชั้นบนภายในพิพิธภัณฑ์ค่ะ จะเห็นได้ว่าข้างบนนี้ได้ถูกแบ่งเป็นห้องต่างๆ และได้จัดเรียงไว้เป็นจำนวนหกห้องด้วยกันค่ะ
น้องได้ทราบในชุมชนนะครับผม
ผู้ใหญ่มินได้พาทีมงานมาชมห้องแรกกันก่อนค่ะ ห้องแรกก็จะเป็นห้องภูมิหลัง ใช้จัดแสดงพวกเครื่องไม้เครื่องมือ เครื่องใช้ต่างๆ เครื่องปั้นดินเผาตั้งแต่ก่อนประวัติศาสตร์ สมัยลังกาสุกะที่มีอายุมากถึงสองร้อยปี เครื่องปั้นดินเผายะรังจังหวัดปัตตานี เครื่องจานชามที่ได้มีการวาดเส้นสายลงบนจาน อย่างจานนี้จะเป็นลายมัสยิดกลางปัตตานี ที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นเอกลักษณ์ของถิ่นมาลายูได้เป็นอย่างดีค่ะ นี่ก็คือกระต่ายขูดมะพร้าวค่ะ หรือที่ชาวมาลายูเรียกกันว่ากอแก่ ที่ปัจจุบันเหลือน้อยลงทุกที เนื่องจากเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่มีกะทิสำเร็จรูปจำหน่าย ซึ่งมีความสะดวกสบายมากกว่า ปัจจุบันจึงไม่ค่อยได้เห็นกระต่ายขูดมะพร้าวคู่ครัวไทยเหมือนดังเช่นในอดีตค่ะ รวมทั้งในห้องนี้ยังมีห้องสมุดขนาดเล็กไว้สำหรับเด็กๆหรือผู้ที่สนใจเรียนรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์ในอดีตอีกด้วยล่ะค่ะ
เป็นห้องเครื่องใช้ก็จะเป็นการแสดงของผ้า
ส่วนห้องที่สองเป็นห้องที่เก็บเครื่องใช้สอยของชาวมาลายูในชายแดนภาคใต้ในอดีต
สมัยก่อนแล้วก็จะเป็นการแสดง เครื่องทองเหลืองของ
จัดแสดงเกี่ยวกับผ้าที่ใช้นุ่งห่มของคนในอดีตค่ะ
ระฆังตัวนี้ก็จะเอาจากล้อรถจิ๊บสมัยโบราณมาทำเป็นระฆัง
คุณผู้ชมคะนี่คือเครื่องใช้ทองเหลืองของปัตตานี
ใช้จนถึงปัจจุบันและตอนนี้ผมก็มาเก็บไว้
เครื่องปั้นดินเผาศิลปะมาลายูดั้งเดิม
ที่พิพิธภัณฑ์เพื่อเป็น
รวมทั้งระฆังอันแรกของโรงเรียนบ้านกาเดงค่ะ
เล่าเรื่องให้กับน้องๆได้ทราบ ขุนละหารขึ้นไปรับดาบพระราชทานที่ กรุงเทพก็จะมีเจ้าหน้าที่พาไปที่วัดแห่งหนึ่งในวัดก็จะมีโรงเรียนวัดก็เวลาขุนละหารกลับมาสร้างสุเหร่าในชุมชนก็เลยมีความคิดว่าเออในวัดยังมี โรงเรียนได้เลยที่สุเหร่าก็น่าจะมีโรงเรียนให้กับความรู้กับน้องเด็กๆในชุมชนได้ก็เลยก่อตั้งโรงเรียนบ้านกาเดงที่สุเหร่าเป็นครั้งแรกแล้วก็ระฆังตัวนี้ก็จะเอาจากล้อรถจิ๊บสมัยโบราณมาทำเป็นระฆังใช้จนถึงปัจจุบัน
นี่เป็นหนังตะลุงตัวสุดท้ายของชุมชนค่ะ ซึ่งในอดีตมีคณะหนังตะลุงในพื้นที่แห่งนี้ และต่อมานายหนังตะลุงได้เสียชีวิตลง ยังคงไว้ซึ่งหนังตะลุงชิ้นนี้ชิ้นเดียว ผู้ใหญ่มินจึงได้นำมาไว้ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ เพื่อให้ได้เรียนรู้ต่อไปค่ะ ผู้ใหญ่มินได้พาทีมงานเราไปที่ห้องที่สามกันต่อค่ะ ห้องนี้เป็นห้องพิธีกรรมค่ะ เป็นการจัดแสดงเกี่ยวกับประเพณีพิธีกรรมต่างๆของชาวมาลายูในชายแดนภาคใต้ อย่างตรงนี้จะแสดงแม่พิมพ์ขนมปูตู สมางะ ที่เอาไว้ใช้เป็นแม่พิมพ์ทำขนมในงานพิธีกรรมต่างๆ ในงานรื่นเริง งานเข้าสุนัตเป็นต้น ทำให้ได้เห็นถึงศิลปะลวดลายต่างๆ ที่แม่พิมพ์ขนมที่ช่างสมัยอดีต ได้บรรจงแกะสลักลงบนเนื้อไม้อย่างสวยงามค่ะ ประเพณีแห่นก บูรงมาเกาะซูรอ หรือนกกากะสุระ ที่เป็นประเพณีพื้นเมืองของจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ได้สืบทอดมาอย่างยาวนาน เพื่อความสนุกรื่นเริง เป็นประเพณีที่แสดงออกถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในศิลปะ และจัดขึ้นในโอกาสเพื่อเป็นคารวะ แสดงให้เห็นถึงความจงรักภักดีแก่ผู้ใหญ่ที่นับถือ หรือในงานต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง หรือจะจัดขึ้นเพื่อใช้ในการประกวดค่ะ มะโย่งเป็นการละเล่นพื้นเมืองอย่างหนึ่งของชาวไทยมุสลิม ที่มีลีลาการแสดงคล้ายคลึงกับมโนรา เพื่อเป็นการแสดงความบันเทิง หรือเพื่อใช้บนบาน สะเดาะเคราะห์ มะโย่งเป็นศิลปะการร่ายรำที่ผสมผสานพิธีกรรมความเชื่อ การละคร นาฏศิลป์ และดนตรีเข้าด้วยกัน เป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านชั้นเลิศ ของวัฒนธรรมมาลายูท้องถิ่น โดยเฉพาะแถบชายแดนใต้ของไทย และมีเครื่องดนตรีอย่างหนึ่งที่อยู่คู่กับการแสดงมะโย่ง ที่เรียกว่ารือบับ มีลักษณะคล้ายซอสามสายค่ะ
จะมีการแกะสลักลายท้องถิ่นจะมีอย่างสวยงาม ซึ่งต่างจาก ระบะหรือว่าสอสามสายของที่อื่น อันนี้ก็จะเป็นเปลประจำตระกูลขุนละหาร
เปลประจำตระกูลขุนละหาร ที่ลูกหลานชาวขุนละหารส่วนใหญ่ได้ผ่านการนอนบนเปลนี้มาแล้วค่ะ ซึ่งมีที่มาจากวัฒนธรรมฮินดู จะมีการแขวนทองของกินต่างๆไว้ที่เปล ที่มีความเชื่อกันว่า เด็กที่ได้นอนในเปลนี้แล้วลืมตาขึ้นมา ก็จะมีกินมีใช้ตลอดไปค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับพิพิธภัณฑ์บ้านขุนละหาร เรื่องราวที่น่าสนใจยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะ เรามาติดตามกันต่อในช่วงหน้าพักกันครู่เดียวค่ะ